อยู่บ้านเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำจะทำยังไงดีครับ
เราจะได้ดูมือหนึ่งของโลกลงสนามนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้า ออก เข้าทุกเม็ด
50.
You can see it does go past the other one, but it's very thin.
Ah, stop it. Kidding. You are kidding.
70.
They may stay on their feet for this one.
Strike.
Not only from the Dodgers, but all of baseball. Strikeout of the night for Ryu.
โฮมรัน
Resuming the cleanup.
Yes.
มาแล้วค่ะนักกีฬาจากประเทศไทยค่ะ
ปิ่นเบญจพรลิ้มพาณิชย์นะครับ
Some problems.
Ronaldo! Brilliant!
Yes! ไงเพื่อนๆถ้าชอบคู่มือมนุษย์วิธีแก้เบื่อเมื่ออยู่บ้านถ้าชอบหรือมีการละเล่นอื่นคอมเมนต์บอกใต้คลิปครับผมเนาะฝากกด subscribe ครับผมให้ถึง11ล้านครับตอนนี้ 10.9 ล้านแล้วครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมขอให้ดูแลสุขภาพอยู่บ้านอย่างปลอดภัยมีความสุข happy กันทุกคนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
โอ้ปิดคลิปเฉยเลย
โอเค ไอ้เหี้ยสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นคิดก่อนใช่ไหม
คัด
เออเหี้ยด้วย ช่วยกันด้วย
นิดเดียวพี่
อุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเริ่มใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่
นี่ไม่เกี่ยวกับแตงโมแล้วเกี่ยวกับคนยิงเนี่ย เอ๊ะ เอาไงเนี่ย ลงท่อนละ
นี่ของจริง
ไม่บอลอ่อน
มันต้องยืนแบบม่วงไหม
พี่ขี้โกงอ่ะ ขี้โกงอ่ะ
ว่าทำไมกล้าจะว่าพอมาถึง
โอ้ยพี่ลง
เราต้องเกียร์จะมาถ่ายรูปก่อน